สบายดี พอกันแล้วพี่น้อง อยู่นาอยู่นาวันนี้ฝนตกที่มาเบิ่งเพิ่นหยอกกระดุง แตงแจ่วไปกินอันนั้นพี่น้องกินปลาเห็ด เห็ดปลาลอยปลาแดกพี่น้อง กำลังแตงแจ่วกำลังแตงแจ่ว นี่พี่น้องกำลังแตงแจ่ว ปลาแดกหมักนาวข้าวคั่วหมักเผ็ด แป้งนัว แป้งนัวอยู่เชียวพี่พี่แป้งนัว กินนำกันเนาะพี่น้องเนาะขอเวลาแตงแจ่วบนหนึ่งเด้อ แล้วละพี่น้องแจ่วเฮาแล้วละนี่ รสชาติออกเค็มเค็ม นัวนัวเผ็ดเผ็ดส้มส้มพี่น้อง โอ้ครับครับ ไปบัดนี้ถึงเวลากินแล้วพี่น้องไปหาเพิ่นอยู่หน้ากระดูกพุ่นเนาะ โอ
ของเนาะไม่ก็มีฮะแล้วของแล้วมื่ออื่นเขาต้องเผาไว้
้นี่พี่น้องได้หลายแล้วเพิ่นนี้ได้หลายเติบแล้วนี่ สมว่ามาแต่วังเวียงแท้ๆเนี่ย
แล้วมันจะเฮ็ดจังเดี๋ยวก็อีเคนนะ
เฮ็ดหมกเฮ็ดหนาบคักขนาดพี่น้องเนี่ย
เอาปลามันจุ่มมัดจุ่มน้ำมันไว้จังมือนึงเหรอ
คัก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 เฮายี่ลอยปลาชิวมัน
ตัวโบยานแทยานน้ำยานไหน
เฮ็ดลอยปลาซิวกินเนาะพี่น้องเนาะ
เอาลูกนำเนาะ ยา ยาพ่อมันให้มันก้อน นี่มันสูงน้องสองขนาดเนาะใส่เนาะ
นี่ได้แท้ๆ
อันนี้ก็ด่างที่สีเป็นน้อย
เด้อนี่
กระด้งไฟ
ได้
ที่เหมือน
ขาอาเจียนเป็นอันเดินนี่นะ
อาเจียนเป็นตุ้ม
ว่าต่อ
นี่เลือกเลือกปลาที่มันลอยปลาแดก อนามัยเพิ่นจักหน่อยล้างน้ำสะอาดหน่อยนึง
มาลาเก็บไว้เลิศมาได้เด้อ
ที่อันที่เก็บเพื่อนี้ไปล้างน้ำนั่นก่อนแล้วให้มันล้างน้ำเย็น
บ่ ล้างหันโลด
นั่นเดียวนั่นกับตัวแหง
อืม
เขาจะเขาขวดตีไม่พาไปนั่งดีอยู่หันนี่ ไม่กลัวบุดี
เอา ซอกเอาข้าวซอกหันมาปลาขาวเนี่ยแต่ปลาซิวเนอร์ตัวนี้นะ
มาเปิดที่ทำค่อยนี่กระบอกเปียกเครื่องค่อยเปียก
นี่นี่เลือกได้เอาเอาซ้ำนั่นก่อนเอาซ้ำนั่นก่อน
เป็นก้มเลย
กินนั่นก่อนละแม่
แล้วจึงเอามือแล้วจึงเอามาใส่มือ
ตัวคู่ปลามาคอยทำพอนี่
มาเด้อมาเด้อมาเด้อ เนี่ยก่อน
ตอนเต้นออกหมด
ก่อนนะมาก่อน
เออ
โอ้ทางน้ำขี่มือ
เออมันจึงแซ่บ แซ่บแซ่บ
โอ้เสียดายปลาเต้นออกออกขามนี่นะ
เป็นออกจากฟาร์มนี่ละ
ดองแดงดองแดง
เอาให้ก่อนเอาให้ก่อน มาเด้อพี่น้องมาเด้อ โอ้เอามึงดูเอา ไม่ให้คำน้อยแท้ หืม โอ้ยเต้นออกบ่วงจังพี่น้อง เอาเอาเอา
อืม
คัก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  เด้อปานนี้เด้อ คำผู้คาได้นี่เด้อ
ถ่ายเนื้อบอกกันนะมึง
แม่ท่านมาเล่นนะไม่ตู้ที่มันละหรอ
อืม
แต่ว่าไปอันคือบ่มีแบบ
เยี่ยมยอดเยี่ยมยอดมีคำมาก่อน
ห้องไม่ปุ๋ย ห้องไม่ปุ๋ย
อืมเกือบเด้งเอาตาพี่น้อง
เก็บเรียนเขาตา
ลงมา ออกไปความอารมณ์มันรีบเจ้าเลยบอก ค่อยไปมีเรียก
แม่ตก
อืม หวานหวานปลาไม่ไหม้สดๆ
เจ๊จะปล่อยวะ
แก้ข่าวนิดนึงเด้อ
ไปเลย
อ๋ออ๋อ
โต
ใส่ใส่
โอ้ยตาปลาหันออกหมดละ สดคำเยอะกว่านั้นแม่ปลานะ
ครับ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 
เอาอีกเอาอีกเอาอีก
โอ้ยเขาเอาไปตักตา คือไรเรื่อง
อืม เฮ็ด
อืม ครับครับครับพี่น้อง
แก้ข่าวได้แก้ข่าวได้
ลอง
มาเด้อมาเด้อไผอยู่หม้อมากินน้ำกันเด้อ
ที่ลองกับแบบ
ที่เด้อ อืม
อืม แล้วเรื่องแล้วเรื่อง
ปางซะอีกปางซะอีก ในปรุงมันก็ว่าแซ่บว่าซั่นเด้ ปลาใหม่ๆสดๆแซ่บแท้ได้พี่น้อง
เราโปกมันซื่อๆนะ
โอ้ดู
ลูกพี่อย่าไปหม้อช้าอะไรลูก
เจนนี่ลูกมา ห้าแม่หนีมาปั้นน้ำออกซีนเธอแม่ออกเสือแม่ด้วยนะนี่ แปะ
สองเคยมือเนี่ย
เคยยังไปเที่ยวบุ
เคยนึงไปร้องเพลง
มาเด้อมาเด้อมาเด้อ
ปลาสดๆพี่น้อง
แม่แม่ อันนี้
ฉันบอกไปจับปลาของมัน
นี่เพิ่นจิพันเอาพี่น้อง เพิ่นว่ากินปลาพันปลาสดๆที่ขึ้นฮอดผัวผัวบ่อยู่ผัวไปห้องเพลงมื้อนี้
โอ้ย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 ขึ้นยากท้องมันเสียบจะไหม้นี่เนาะ ไปไปไป
ขึ้นฮอดผัวเด้ว่าติ <laughs>
คักคัก
ใกล้ๆนี่พืชง่าย
อืมบอลมาเลย
ไม่ไม่ไม่ปรุงอ่ะ
อุ้ย ล้างน้อยๆลองเอาไปหั่นมันจะปาดนะ ปลาซิวมันมันมันลึกๆนะ บ่ต้องเอาลงลิ้นขานะเอ็ดแบบกึ่ง
อืมโอ้ยคำใหญ่ๆนะ
เอาเห็นคนนะ
ใส่ลูกโดดเลย
ลงไปได้นั้นกึ่งไว้นะ คมหมดเลย
ขึ้นฮอดผัวน้อยเพิ่นมา
ลืมหัวใหญ่ไหม
เอาไม่ปรุงวะเนี่ย คำไม่ปรุงนี่ก็เฮ็ดใหญ่ๆโตนๆเด้อ
คำไม่ปรุงนี่บอกว่ากินแล้วน้ำลายแตกหมดเลย
หาเบิ้งหาเบิ้ง ปลาซะอีกแม่
อืมปลาเบิดซับแล้วล่ะบ่
ปลาก็อยู่คู่เนี่ยเอามาเสื้อไหม
พี่นะมึงบอกเผ็ดมึงมีนะ
สโลสโล อืม
ข้าวข้าวข้าว เอาอีกคำก่อน
อ่ะ เดี๋ยวสิ
คนเวียดเนาะเขาเห็นเขากินเนาะ
ไม่บอก
เออเอามันมา ก่อนไปส่งนะเดี๋ยวทุกคน บำรุงวิตามิน ก่อนเลย
มันใกล้จะเกิดลูกแล้วเพิ่นบำรุงวิตามินก่อนนะเสร็จปลาสดๆสิวิตามินหลาย แคลเซียมก็สูง สโลได้สโลได้
นี่แหละของสดพี่น้องเว้ย
อืม
อืม
น้อยนักน้อยหนาเด้อผู้ใดจะกินไม่ได้กินแบบนี้
เดี๋ยวน้ำลายแตกมันนะ
คันว่าเป็นไทยบ้านนอกเราบ่ได้กินเด้อแบบนี้นะไทยในเมืองนี่ซอกยาก
ผู้ย่าผู้ยิงกินได้เมิดพี่น้องเลยบติบคลำเลยเด้
เอาไปลงน้ำลึกเหมือนกันนั่นเอ้ย
เอาคำนี้เพื่อพี่เพื่อน้องคนว่า พวกคือนานเลิกเวียกแท้คนว่า
ก่อน
ลืมขวเก่าเว้ย
มาพี่
คักคัก เอียง ผู้ปลาบอลคุณปุ๋ย
คักคัก
อันคันคนผู้มาอยู่ที่มันก็บ่มาเลยอย่างงัวเนี่ยมันก็อยู่ที่
ขอขอบใจเด้อพี่น้องที่ให้เกียรติติดตามรับชม สำหรับคลิปนี้ก็จะขอจบเพียงเท่านี้พี่น้อง
ถ้าพักทุกคน ถ้าพักทุกคนมาก็เดี๋ยวทุกฟานเนี่ยมันได้ปฏิมา
พบกันคลิปหน้า
มาละ ได้อีกกิ่งมาพร้อมเดียว
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม
หมดละยังแต่ให้เงินไม่ตาย
สำหรับคลิปนี้ บ๊ายบาย
ยังแต่ให้เงินไม่ตาย